สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต USA ค่ะ คลิปนี้ทำคลิปท่ามกลางสายฝนค่ะเพื่อนๆฝนตกอยู่นะคะ อากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเพื่อนๆเห็นต้นไม้สีแดงข้างหลังป้านิตไหมคะ เดี๋ยวป้านิตจะพาไปดูค่ะ ตอนนี้บ่าย 3:30แล้วค่ะเพื่อนๆฝนก็ยังตกอยู่นะคะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวป้านิดจะพาไปดูต้นไม้สักหน่อยหนึ่งนะคะเอาความสวยงามในช่วงฝนตกแบบนี้มาฝากค่ะ นี่สีแดงแจ่มเลยนะคะเพื่อนๆขาสีแดงสวยสวยมากเลยนะคะมัน ทุกปีมันจะไม่สีแดงแจ่มแบบนี้นะคะ มันจะ เป็นสี เหลืองๆแล้วมันก็จะร่วงแต่ปีนี้มันสวยงามมากเลยค่ะ ฝั่งนี้ยิ่งแจ่มเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ ดูเมเปิลต้นนี้กันค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่มากเลยแผ่กิ่งก้านสาขาทุกทิศเลยค่ะ โชคดีที่ เจ้าหน้าที่เขายังไม่ตัดในส่วนที่มันระสายไฟนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องตัดนะคะ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะต้นนี้ ใหญ่มากนะคะ แต่วันนี้ มันฝนตกค่ะ เดี๋ยวป้านิดเข้าบ้านแล้วนะตอนนี้ที่หน้าบ้านป้านิดมันโกรนแล้วนะคะนั่นก็คือใบไม้ ร่วงหมดแล้วค่ะ ต้นนี้เป็นสีเหลืองอารามนะคะเพื่อนๆจะไม่มีสีส้มแกมเลยนะคะ ถ้าหากว่ามันมีสีส้มแกมมันจะสวยมากค่ะ เจ้าเหยี่ยวตัวนี้ในขณะที่ป้านิดกำลังนั่งตัดต่อคลิปก็มองออกไปที่ระเบียงด้านหน้า ก็เห็นว่าเจ้าเหยี่ยวตัวนี้กำลัง มองหาอาหารอยู่ค่ะแต่วันนี้ไม่มีทั้งนกและกระรอกค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆหลังจากที่ได้รับชมบรรยากาศ ฝนตก จาก อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณมากค่ะ